สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge มัดปลาเส้นคนละ3 นาที ใครมัดได้สั้นที่สุด เจ็บแน่ ผมพร้อมละ มา โหมัดไงวะเนี่ย
ผมคิดว่าผมน่าจะไม่แพ้ เพราะว่าผมโคตรจะเก่ง
อุ้ยมันยากนะเนี่ย เฮ้ยเกือบตก
เย่แล้วเย่แล้ว
ครับพวกเรา obiam สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge มัดปลาเส้นคนละ3 นาที ใครมัดได้สั้นที่สุด เจ็บแน่ โอเคครับ ไปดูกัน
วันนี้จะมาทำทาโร่ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่แพ้ เพราะว่าผมโคตรจะเก่ง
คนมา ผมพร้อมละ มา โหมัดไงวะเนี่ย
คนแพ้น่าจะโดนหนักด้วยนะครับเนี่ย
มันไม่เป็น
ขอสมาธิแป๊บนึงครับ เพราะว่า หนักจริงรอบเนี้ย
เอ้า ถ้ามันเส้นยาวกว่านี้ได้มันง่ายกว่า
เฮ้ย ขาด ไม่อยู่ครับไปอยู่อยู่รออยู่ ผมไม่30แล้ว
ไม่ขาด ไม่ขาด
แย่แล้วแย่แล้ว ทีนี้ผมแย่จัด ผมแย่มากตอนนี้2 นาทีแล้ว ไม่
เฮ้ย มัดไม่ได้ ไม่หายละ ไปได้เลย เหลืออีก2 นาที เฮ้ยมัดได้แล้ว มา จึ๊บเส้นที่สอง
แพ้แน่นอนเลย ไม่รู้จะแพ้ไหมเนี่ย เป็น จมูกแตก เออ เหลือ1 นาทีแล้วทุกคน ไงดีวะ นี่
อุ้ยมันยากนะเนี่ย เฮ้ยเกือบตกเกือบอดกิน ไม่ได้ต้องกิน
รีบป่ะ ออกมาที่หนึ่ง เย็นแล้วครับทุกคน เย็นแล้ว จริงๆ
ชึบ
ทีแล้ว คน
เฮ้ย1 นาที ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เย็นแล้วเย็นแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ที่ ตอนนี้เหลือประมาณ ไม่กี่วิ ต้องรีบ speed ให้สุด speed ให้สุด มันจะแย่ไหม ไม่ได้แล้วครับโอ้โห
ผมยาวสุดแน่เลยว่ะ พวกนุนมัดไม่เป็นหรอก ไปเหอะเวลาไม่ทัน ทุกคนนี่คือผลจาก3 นาทีของพวกเรา
คนแรกก่อนเลยครับ
เริ่มเปิดกันเลย ทุกคนเราก็สรุปผู้แพ้ได้แล้วนะครับ คือผมมันติดเล็บไง คือมันติดเล็บเฉยๆมันเลยแพ้พวกนี้จริงๆมันไม่มีเล็บไงดู นี่ ไม่มีอ้างครับไปเราไปดู คนโดนทำโทษ
ก็คือตัวมึงเอง
คน ไม่คือไอซ์ครับ ถ้ายาวสุดโดน
จริงเหรอ
ลุงว่าอันไหนใส่กับพริกแล้วเผ็ดน้อยที่สุด ไม่มี นี่ผมจะมาจุ่มเนี่ย
อันนี้ไง เอาไหม
ได้อันนี้ก็ได้ปะ ทุกคนเราก็ได้ไอติมมาแล้ว เราก็จะแกะ ใส่ตรงนี้เลย แล้วเปิดดิ จำไว้รอบหน้าเจอกันรอบหน้าเจอกัน โอ้ my god
เริ่มเลยครับ
แอมเริ่มแล้วครับ
เฮ้ยดีดีดียังไม่พอไม่พอ
โอ้
ไม่รวยไม่รวยไหม
โรยมาโรยมา พอ ไม่กล้ากินว่ะ
ไม่ได้ครับคุณต้องกิน
ไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ครับ กินแล้วครับ ไม่ครับไม่
หมดแล้ว
ไม่คุณต้องกินให้หมดครับ คุณอย่าโกงครับคุณเมื่อกี้เห็นคุณปอกพริกมานี่ก่อน
ไม่คงไม่คง
นี่ก่อนครับมานี่ก่อนครับคุณปอกพริกครับเมื่อกี้ คุณอย่าขี้โกงครับไม่ได้ครับ
ได้ครับ
คนแพ้คนแพ้ครับ
โอ้
กินให้หมดครับในคำเดียว คำนี้เพื่อคนแพ้ พูดกับกล้องครับ รู้สึกไงครับ
อร่อยดีครับอร่อยดี
พูดกับกล้องสิครับรู้สึกไงครับ
ไอติมลุงที่สวนเขอร่อยมากครับไอ้แม่ไอหนองกระทิงครับอร่อยมากครับ
รอบหน้าคุณจะแพ้ไหมครับ
ครับอร่อยแล้วหมู ก็วันนี้ยังไงก็ขอบคุณครับ คลิปนี้ obiam ขอ จบไว้แค่นี้